ปั่นจักรยานคือเวทเทรนนิ่งได้นะ ถ้าปั่นขึ้นเขาชันๆ <laughs> โอเคครับ คอมเมนต์นี้ดีและน่าสนใจมากเลยนะครับและอยากจะทำมาเป็นคลิปพิเศษต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการปั่นจักรยานไม่ใช่เวทเทรนนิ่งนะครับ <laughs> ต่อให้เราปั่นขึ้นเขาชันๆก็ไม่ใช่นะครับ ถึงมันจะมีการออกกำลังโดยการใช้พลังจากกล้ามเนื้อบ้างก็ยังไม่ใช่ครับ เพราะไม่งั้นกิจกรรมเหล่านี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่อย่างยกตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ การที่เราเดินเดินเร็วนี่แหละ เดินบนทางชันเวลาเราเพิ่มความชันของลู่วิ่งอย่างเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่งการขึ้นบันไดขึ้น stepper อย่างเงี้ยครับ เฮ้ย เนี่ยมันก็คือการเพิ่มความเหนื่อยเพิ่มความท้าทายของการทำ cardio เท่านั้นครับ เพราะงานทำเวทเทรนนิ่งคือมันจะต้องมีการโฟกัสกล้ามเนื้อ จะต้องมีการยืดและหดเกร็งของกล้ามเนื้อในทุกท่วงท่าในการทำนะครับสมมุติเวลาเราเล่นเวทเราสังเกตไหมเวลาเราโฟกัสกล้ามเนื้อ เราก็จะมีการคลาย แล้วก็หดคลายหดรวมไปถึงการหายใจด้วยนะครับ เช่น ทุกครั้งที่เราออกแรงเนี่ยเราจะหายใจออก และพอคลายเราก็จะหายใจเข้าแบบนี้เป็นต้นครับเนี่ยคือหลักการของการทำเวทเทรนนิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งการปั่นจักรยานขึ้นเขาชันๆ หรือการเดินบนทางชัน หรือการขึ้นบันไดยังไม่เข้าข่ายนะครับ มันยังอยู่ในส่วนของ cardio ที่เพิ่มความหนักและความท้าทายให้เราเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น อยากจะมาตอบเพื่อให้เราเข้าใจได้ถูกต้อง แล้วเราจะได้เอาไปปรับใช้โดยไม่หลงทาง ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ